หนองวัวซอโมเดลเป็นโครงการนำร่องของรัฐบาลที่มอบหมายให้กองทัพบกร่วมกับกรมธนารักษ์จัดสรรพื้นที่ราชพัสดุที่เคยมีข้อขัดแย้งระหว่างรัฐและประชาชนในเรื่องเอกสารสิทธิ์เพื่อให้ประชาชนนำไปใช้ประโยชน์โดยมีเป้าหมายเพิ่มโอกาสการเข้าถึงที่ดินทำกินสำหรับผู้ขาดแคลนซึ่งในระยะแรกครอบคลุมพื้นที่กว่า หนึ่งหมื่น ไร่ให้ประชาชนเช่าทำประโยชน์อย่างถูกต้องตามกฎหมายครับ โดยเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รองแม่ทัพภาคที่ สอง พลตรีณัฐ ศรีอินทร์ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโครงการหนองวัวซอโมเดล พร้อมพูดคุยและรับฟังปัญหาจากประชาชนในพื้นที่ เช่น ความต้องการด้านสาธารณูปโภค และความช่วยเหลือทางการเกษตร โดยย้ำว่ากองทัพบกมีความตั้งใจที่จะแก้ปัญหาปากท้องให้ประชาชนอย่างยั่งยืนครับ โครงการนี้ถือเป็นตัวอย่างของความร่วมมือระหว่างรัฐบาล กองทัพบก และประชาชนในการใช้ทรัพยากรของรัฐให้เกิดประโยชน์สูงสุด พร้อมสร้างความเป็นธรรมในการใช้ที่ดิน และจะขยายผลในพื้นที่อื่นๆต่อไปในอนาคตครับ
ดีใจฮะ ดีใจสุดๆแล้วฮะ ที่ได้มีโครงการแบบนี้ฮะ เพราะว่าอย่างน้อยราษฎรก็จะมีที่ทำกินประกอบสัมมาอาชีพของตัวเองนะฮะ ก็ในใจลึกๆนะฮะไอเราชาวบ้านเราเป็นเกษตรกรเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเมื่อเราปลูกพืชลงไปทำสวนลงไป เราก็ไม่รู้ว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ย จะเป็นอย่างไรใช่ไหมฮะถ้ามีโครงการแบบนี้ออกมาเนี่ยชาวบ้านหรือว่าเกษตรกรทั่วๆไปที่อยู่ในพื้นที่ตรงเนี้ย เราสามารถที่จะมั่นใจได้ว่า พืชผลต่างๆเนี่ยที่เราทำไปเนี่ย จะเป็นของเราละ